ขณะนี้คุณอยู่กับช่อง ติ่งดารา channel ขอนำเสนอวิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
อ่ะ
ของหมา
ไอ้ที่เป็น
นี่ซื้อมาของเล่นหมา
ใช่เหรอ
นี่ไง ยายเอาอุ้มสิทำไมไม่อุ้มล่ะเหม็นใช่ไหมล่ะ เนี่ยความรักมันไม่ได้รักจริงมันรักปลอมๆอ่านคอมเมนต์ไม่เห็นน่ะ
ไม่ใช่หรอ ไม่ของ
เหม็นจริงมันเพิ่งอาบน้ำเองนะ
<laughs> จะบอก
อีพี่พีท
เราไม่ได้มาในนี้นานแค่ไหนนะ
20 วัน
ไม่ ถึงเหรอ
เกิน ไม่รู้
เดือนหนึ่ง
โอ๊ยบอกทุกคนเลยว่าให้ตาม ในนี้ด้วย เพราะว่าอันนี้มันเป็นช่องที่หนูไลฟ์นะ
ทุกคนตามในนี้ด้วยนะครับ ในหนูสรุปให้ทุกคนฟังสิ ใช่ใช่หนูสรุปให้ทุกคนฟังก่อน
หนูต้องดูก่อนว่าผู้ชายคนนี้สามารถ ดูแลหนูเหมือนที่ดูแลพ่อได้หรือไม่ เอ้ยเหมือนที่พ่อดูแลหนูได้หรือไม่
ฮะ
ดูจากการประกอบของก่อน
<laughs> คราวที่แล้ว นั่นเครื่องออกกำลังกาย เป็นที่วางของไปอีกแล้ว
ห้ามอะไรนะ ห้ามจัดแค่50 คนนะ พี่พีทให้หนูแล้ว
ไม่นี่
พี่พีทให้หนู
ไงเรากำลังฮะ
อุ้ย แล้วยายจะได้ไปด้วยไหมในงานอ่ะ
ยายต้องได้ไปสิ
งั้นยายต้องซื้อรถเข็นใหม่เนาะรถเข็นยายพี่เล็ก
ไม่แต่จริงๆอ่ะ เราวางแผนมีเซอร์ไพรส์ในงานด้วย
ไม่พูดสิเซอร์ไพรส์เราต้องพูดเหรอ
อ้าวเหรอ เซอร์ไพรส์ก็ <laughs> ใช่ไหมเราจะมีเซอร์ไพรส์ในงาน แล้วก็เราจะรับ แขกได้50 คน50 คนนี่ไม่รู้มาจากไหน
100 อะ
100เปลี่ยนเป็น100 ก่อนนะครับ
สุดละ 100คือสุดเลยนะพี่พีท
100คือเต็มที่แล้วเนาะ
มันเขาเราจะดูแลไม่ไหวนึกออกมาแล้วเราก็ไม่รู้จะคุยอะไรกับเขาอะ พี่พีทต้องคุยกับเขาได้นะ
เราจะคุยกันได้ไหม ไม่พอ
ก็ไว้จัดรอบอื่นไงเธอ
500 500ไม่มีที่จัดต้องคอนเสิร์ตแล้ว
แล้วถ้าบอกถึงเวลาบอกปุ๊บแล้วไม่มีคนมานึกออกปะ
เราต้องกิน
กินแกบอะ ตอนแรกหนูบอกว่าให้กินข้าวพี่พีบอกว่าไม่ต้องกินข้าว เพราะว่าพี่พีไม่รับงานกินข้าว
นี่เขาดูแลเหมือนหนูดูแลพ่อยัง
อ้าวแล้วมันใช้ยังไงอ่ะ
หนูก็เอาเทปแปะตรงนี้ไงครับ
มันมีตัวแข็งมันมีตัว แต่มัน
มันมีตัวตัดปะ
ไม่ได้ตัวตัดหรอ
อ๋อไม่อ๋อมี
ยายจะไปร่วมงานไหมคะ
ก็ เราจะ
พี่พีชจ่ายกบ5 บาทด้วยหนูว่า5 บาทมันน้อยไปอ่ะ
เอาเท่าไหร่คะ
เมื่อกี้ให้มาเกินแล้ว
เมื่อกี้ให้ไป16 บาท
อย่าให้เห็นแหลมๆในนี้นะ จัดไปเลย10 รอบนึกว่ารอบคอนเสิร์ต พี่พีระวังบาดตัวเองนะ
มันมีอันสำรองให้ด้วย หรือมันให้ติดสองอัน
หรือมัน
น่าจะสองอันนะ โอ้ย
อิมแพคต้อง เราเป็นใครอ่ะถามจริง คำถามต่อมาพี่พีระวังมือนะ หนูพาไปเกษมราษฎร์ได้นะ
ใช่หรอ
พี่พีหนูว่าติดผิดฝั่งปะ พี่พีดูแบบไหม
ไม่เห็นผิดเลย
สมมติเดี๋ยวหนูลองก่อนอย่างนี้
ยี่ห้อต้องอยู่ข้างหน้าถูกแล้ว ใครมีความเห็นยังไงกับการ จัด meeting บ้างครับ ว่าจะมีกิจกรรมอะไร หมายถึงว่าเราต้อง plan กิจกรรมก่อนอยากให้มีกิจกรรมอะไรอย่างเช่น
มันเป็นอย่างนี้ใช่ปะ
ให้หนูร้องเพลง
โอ้
หรือว่า
สมมติอย่างนี้แล้วก็
หนูอยากเดินแบบ
รูด
<laughs>
หนูติดได้อะไรนะคิว ให้คิวเป็นพิธีกร หนูคิดได้
เรื่องกิจกรรมอะนะ เดี๋ยวกัน ไม่หนูมันต้องมีไขควงมาไขไอ้นี่ออกแล้วจะเอาไอ้นี้ใส่ หนูมีไขควงไหม เดี๋ยวเขาไปเอาให้รู้อยู่ใต้ตู้
ยายไปไหนอะยาย
ไหนนี่มาตามมา
มันติดยังไงวะดูแบบก่อน ร้องเพลงคู่กีฬาสีโอเคเลย พี่พีต้องทำของพรีเมียมไว้ก่อนอย่างแรก Limited Limited Limi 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 ฝากไอ้นี่ด้วยนะคะฝากกดติดตามช่องนี้ด้วยนะเพราะว่านี่คือช่องจริงที่ ทุกวันนี้ใช้ไลฟ์นะคะเพราะว่าอันเก่ามันปลิวสะบัดไปเลย แท่นตัดเทปอ๋อไว้ข้างบนพี่พีท
อะไรครับ
มันต้องไว้อย่างนี้
ย้ายไปตามมาแล้ว
ไว้อย่างนี้ นี่มันต้องไว้อย่างนี้
ไหน
มันต้องไว้อย่างนี้
ใช่ไง ไม่จริงๆอ่ะที่คิดไว้ตอนนี้ก็คือเราจะมี
ลองเพลงโคแจก
เราจะ
อะไรนะ
เราอะ
คุณฝนทำอะไรนะคุณฝนพิมพ์อะไรมาแฟนมีตแบบวิ่งมาราธอนคุณฝนให้อะไรมาหรือเปล่าเมื่อกี้สรุปงานมีตยังคะอยู่ใน รอก่อนเพราะว่าพี่พีโทรไปถามเขาหรือยังล่ะ
เดี๋ยวต้องวันนั้นประชุมอ่ะ ไม่คือตอนเนี้ยเรามีแผนว่าเราจะไปจัด
ขอเพลงขับปอร์เช่
อ่ะสัก
หนูลองทั้งทางเลยไหมพูดไป
ใช่หนูร้องนะอ่ะร้องหน่อยกัน
เงินเท่านั้นที่นอก everything ธนบัตร เงินเท่านั้นที่นอก everything ธนบัตรเท่านั้นที่ทำให้เราได้โบยบินขับพอร์เช่แล้วมันฟินฟินฟิน The Red Carpet เข้าปาร์ตี้ที่มีแต่ธีม ดูที่จีสติงก็ยังใส่แบรนด์นิวศิลปินตัวจริงเขาไม่ดูที่ยอดวิว ด่ายายมา
ใช่ใช่ทำไม
เงินเท่านั้นที่นอก everything ธนบัตรเท่านั้นที่ทำให้เราได้โบยบินขับปอร์เช่แล้วมันฟินฟินฟิน
<laughs>
The Red Carpet เข้าปาร์ตี้ที่มีแต่ธีมเอาเพลงเยลีดีกว่าเพลงเยลีว่าอะไรนะ ฉันคือผู้หญิงสายเปย์ที่พร้อมเพย์ทุกอย่างของใครครั้งมันไม่ใช่เรื่องใหญ่บอกแฟนผู้หญิงสายเปย์ ยายสนุกไหมคะเร็วสนุกแล้วเต้นเร็ว entertain เร็ว entertain สิ อ้าวพี่พีท
จ๋า
ยายนิ่งแล้วนางยายช็อต ยายมันอยู่เป็นพี่พีท
เต็มเรียบร้อย
ยายเห็นพี่พีทแล้วเขาเป็นยังไง
ฮะ
ยายเห็นพี่พีทแล้วเขาเป็นยังไง
น่ารักออก ผมยาย ไม่เดี๋ยวนะ เรายังไม่ได้แม้กระทั่งกำหนดสถานที่เลยแต่ว่าเรามีช้อยให้เลือกว่า มัน จะเป็น ร้านอาหาร
ระวังมือ
เป็น เป็นคาเฟ่
ระวังมือ
เป็นสนามกีฬาหรือว่าจะเป็นที่วัดครับ
สนามกีฬาอะไรพี่พีท
จริงๆสนามกีฬาก็จัดได้
ไม่ต้องสนามกีฬาเอาร้านที่หนูบอกนั่นแหละมันหมาไปได้ด้วย
สนามกีฬาก็ไปได้ จริงๆ
พี่พีร้องเพลงให้ฟังหน่อย ฉันคือผู้หญิงสายเปย์
<laughs> ไม่ใช่สนามกีฬาแบบนั้นสนามกีฬาหมายถึง
ฉันคือผู้หญิงสายเปย์เร็ว
ไม่เอา
เอาพูดแค่พูดท่องฉันคือผู้หญิงสายเปย์
ไม่ ไม่
ที่พร้อมเพย์ทุกอย่าง
ไม่
ให้แม่หน่อยดิเยลีนะ
ไม่เอา ไม่เอา
เพื่อลีนะ
ไม่เอา
แล้วเราจะหนีออกไปทำไมเรามานี่
ไม่คือถ้าเป็นสนามกีฬาก็จะเป็นสนามแบบ
เราจะก็ต้องขยับอะมา
ที่เป็นเหมือนสนามฟุตซอล ไว้จัดกีฬาสีอะข้างๆโรงพยาบาลมี
สนามหญ้าไม่ใช่ไหม
เอออะไรแบบนั้นแล้วเราก็มาแบบ
ฉันรู้เลย
ขางๆโรงพยาบาล
ฉันรู้เลยที่ไห้น ของพี่
นะ ใช่ใช่ก็คือเรามีสนามกีฬาที่จัดกีฬาสี
อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ